สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสิริพรเสน่ห์พรนะคะ เจ้าพนักงานสัตวบาลศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ชุมพร วันนี้นะคะ ทางทีมงานผลิตของศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์ชุมพรนะคะ ได้มีการนำอุปกรณ์เครื่องทุ่นแรง โดยใช้คลาดมือเสือนะคะ ในการกำจัดวัชพืชที่เป็นหนามนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ วัชพืชที่เราเจอก็คือไมยราบนะคะ เป็นหนามทีนี้การใช้ก็คือนำคลาดมือเสือนะคะแซะลงไป แล้วก็ทำการถอนขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะออกทั้งรากทั้งโคนเลยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นการกำจัดวัชพืชที่สำคัญนะคะ หนามนี้ถ้าเราใช้มืออาจจะทำให้เกิดบาดแผลแต่ถ้าเราใช้คลาดมือเสือนะคะทำให้เราไม่เกิดการเป็นบาดแผลนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หลังจากกำจัดวัชพืชเสร็จแล้วนี่คือแปลงหญ้าสเบียงสัตว์ของเราหลังจากกำจัดวัชพืชแล้วนะคะ สวยงามไหมคะ